ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Killing Floor สอง กับ part ที่ ห้า กันแล้วนะคุณผู้ชม ครับผมก็พอดีสัปดาห์นี้นะเขามีการอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะสำหรับเกม Killing Floor สอง นะคุณผู้ชม ก็คือมันใกล้เทศกาล halloween แล้วนะเขาก็เลยมีกิจกรรมมากมายนะ ผมก็เลยเข้ามาดูซะหน่อย แล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยเลยแล้วกันนะ
Okay.
ครับก็อันแรกนะจะเป็น quest นะครับมาใหม่เป็น quest Infernal Insurrection เนี่ยนะครับก็จะเป็น quest แบบจำกัดเวลานะเขาเขียนอยู่ ก็น่าจะหมด halloween ก็น่าจะเอาออกละมั้งนะครับก็จะมีแบบ quest แรกเนี่ยให้ฆ่า zombie สองพัน ตัวนะอะไรแบบนี้อยู่ สี่ห้า quest เนี่ยถ้าเราทำครบนะภายในระยะเวลาของเขานะครับก็จะได้เป็นกระเป๋า halloween ตุ๊กตาวูดูเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะสีทองทองเนี่ยแต่ว่าผมไม่สนใจหรอกนะอันนี้ครับแล้วก็ต่อมานะก็จะมีกิจกรรม drop ของนะครับคูณสี่นะก็คือมันจะ drop ของได้ง่ายขึ้น แล้วก็ EXP คูณสองนะครับก็ใครอยากจะปั๊มเวลนะก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะตอนนี้ทางทีมงานเขาแจกเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นพวกของเซลล์นะครับในร้านค้านะผมก็ไม่สนอีกแหละอ้าวแล้วเข้ามาทำไมใช่ไหมครับก็ที่ผมสนใจเลยนะก็คือการเปลี่ยน skin ของพวก zombie นะคุณผู้ชมก็อันนี้แหละผมรอคอยมากเลยนะเพราะว่าทาง Killing Floor สองนะเขาจะอัปเดตการเปลี่ยน skin zombie พวกนี้ตามเทศกาลใหญ่ๆนะอย่างเช่นฤดูร้อนนะหรือว่าเทศกาล halloween อะไรประมาณนี้นะเราจะได้เห็น zombie แบบใหม่นะตัวแบบเท่ขึ้นสวยขึ้นน่ากลัวขึ้นอะไรประมาณนั้นนะแค่นั้นแหละที่ผมเข้ามานะโอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นอาชีพอะไรดีนะคราวที่แล้วเราค้างอยู่ที่ Gunslinger นะเป็นปืนคู่นะครับก็เดี๋ยววันนี้เล่นเป็นหน่วยสวาทดีกว่าเนอะเราเล่นเป็นหน่วยสวาทดีกว่านะคลิปนี้ต่อมาเราก็มาเปลี่ยน skin ตัวละครสักเล็กน้อยนะให้เป็นแบบหน่วยสวาทซะหน่อยแล้วก็เราใส่ปลอกแขนแบบทีมแพทย์ไปด้วยนี่โอเคประมาณนี้แล้วกันเป็นหน่วยสวาทโอเคครับไปลุยกันเลยแล้วก็คล้ายๆ part ที่แล้วนะเราเข้ามามีเราคนเดียวนะครับโอเคเล่นคนเดียวก็ได้เดี๋ยวอาจจะมีคนมาสมทบเราละมั้งละมั้งมาครับหน่วยสวาทก็จะเริ่มต้นกับ เอ็ม พี เซเว่น นะมาแล้วนี่คุณผู้ชมเป็น zombie แบบใหม่หมดเลยนะ skin ใหม่ skin ใหม่ตื่นตาตื่นใจมากมาเลยครับมันเป็นอะไรเอ้ยตัวนี้เป็นมัมมี่นะโอ้ผมตื่นตาตื่นใจมากผมชอบผมชอบเจอ zombie ตัวใหม่ๆมั่งเราเจอตัวเดิมๆอันนี้เป็นลิงนะเนี่ยเราเจอตัวเดิมๆมาหลาย part แล้วขอ skin ใหม่มั่งนะพวกนี่มันมนุษย์มนุษย์วานอนมั้ยเนี่ยมาดิครับมนุษย์วานอนโอ้โหมันตบมันตบแล้วก็ผมมี skill ปืนคู่นะเป็นปืนพกคู่นะครับมันจะเริ่มต้นมาให้เป็นอันนี้เลยเพราะว่าเรา up skill ไปเต็มมาแล้วนะเฮ้ยผมขายปืนคู่ดีกว่าเราได้เงินเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็มันจะมีสร้อยอยู่นะ อยู่ไหนวะ นี่ไงสร้อย หนึ่งอัน เออโห ตกใจ ตกใจ ให้มันมา ให้มันมา เฮ้ย กระสุน กระสุน กระสุนมา เดี๋ยว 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 เป็นระเบิดสตันครับ โดน บุ้ยแมงมุมก็เปลี่ยนนะ คือเปลี่ยนทุกตัวเลยอะ ชอบมาก ผมชอบมาก โอ้โห มันเป็นเหมือนอะไรครับน่ะ แมงมุมกลายเป็นเหมือนต้นไม้กินคน เฮ้ย เท่ดี ยิงหัว โอ้ วืดวืดวืด ยิงหัวครับ เราไม่ได้ซื้อกระสุนเมื่อกี้ รัวซะหมดแม็กเลยตอนนี้ ไม่มีใครมาช่วยผมเลยเนี่ย ตายซะ ไอ้นี่คือตัวอะไรครับเนี่ย อ๋อ ตัวไอ้นี่ ตัวไฟนะ คือมันเปลี่ยน skin จนผมจำไม่ได้เลยตอนนี้ นี่คือตัวไฟ โอเค ร่วง ไปเราไปซื้อของกัน เรายังไม่ต้องฮิวนะ เพราะว่าหน่วยสวาทของผมมี skill ไอ้นี่ครับ ที่มันไม่สามารถตีทะลุเลือดเราได้นะ ก็คือมันจะต้องตีเกาะเราให้หมดก่อน เอาก่อนเลย เอ็ม พี ไฟว์ เติมเกาะให้เรียบร้อย กระสุน เอ็ม พี ไฟว์ มาครับ reload เอ็ม พี เซเว่น ให้พร้อม กด skip มา มีใครมาช่วยเราเลยแฮะ นี่หน่วยสวาทก็ต้องคู่กับ เอ็ม พี ไฟว์ นะ ถึงจะสมบูรณ์แบบ คือปืนมันก็ไม่ได้ดีหรอกนะ แค่ให้มันครบชุดไปงั้นแหละ หลังมา หลังมาครับ นี่มันเป็นมัมมี่นะตัวนี้ ตัวนี้เป็นเหมือนต้นไม้ ไอตัวแมงมุมอะนะ ชอบชอบ skin ใหม่นะ ไม่เคยเจอ ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ เมื่อ part แรกอะมันจะเป็น skin ตอนฤดูร้อนนะครับ ที่มันเป็นพวกตัวตลกอะนะ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นผีอะนะ เนี่ย เป็นแบบมนุษย์ผี มนุษย์ลิง มัมมี่ อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มีศพนะ นอน ไปไป ซื้อของ เราจะเล่นปืนอะไรดีนะ เอ็ม พี เซเว่น ขายดีกว่านะ จะได้ได้ตังค์ เราเล่น เอ็ม พี ไฟว์ ไปก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าแถวนี้จะมีสร้อยหรือเปล่า มีหรือเปล่านะ จำไม่ได้นะฮะ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะ ไม่เห็นอะ สงสัยสมองเบลอ หลังมาได้ยินเสียง อยู่ไหนครับ ต้นไม้ ลิง ลิง ต้นไม้ ลิง ต้นไม้ นอนให้หมด โอ้โห ต้นไม้เดินได้ มันเหมือนไอ้ตัวนั้นนะคุณผู้ชม ไอ้ตัวอะไรนะ หม้อข้าวหม้อแกงลิงวะ เออ นี่ไง หม้อข้าวหม้อแกง แล้วก็ลิงด้วย ลิงเดินได้ เป็นมนุษย์วานอน เย้ย มาข้างหลัง เสียงอะไรมา อ๋อ พี่อ้วน ตัวหายตัวนี่เป็นตัวอะไรครับ เป็นมัมมี่ แต่เป็นมัมมี่ผู้หญิง อ๋อ เออเออแปลกดีแฮะ อันนี้ไซเรนใช่ไหมเนี่ย คือจำตัวเก่าไม่ได้นะ อุ้ยกระสุนหมด เอ็ม พี ไฟว์ ยิงหัว หัวขาด นี่พานี้จะไม่มีคนมาช่วยเราจริงๆอ่ะเนี่ย
I'm impressed by your survival instinct out there.
รู้สึกเงาเงานะ เล่นอยู่คนเดียว คุยอยู่คนเดียว คุณผู้ชมก็ไม่คุยกับผมเลยอ่ะ มันเป็นคลิปอัดนะ จะมาคุยกันได้ไงใช่ปะ เฮ้ย ยู เอ็ม พี ดีกว่ามา ยู เอ็ม พี สี่ห้า ดีกว่า มาครับ ไหนมาดูซิ นี่เรา ยู เอ็ม พี สี่ห้า มากับ เอ็ม พี ไฟว์
Maintain the area's security.
quest อะไรเนี่ย อ๋อ ให้ไปปกป้องพื้นที่นะ สีม่วง จัดมา ยู เอ็ม พี สี่ห้า นี่รู้สึกว่ากระสุนจะเยอะกว่านะ หรือเปล่า อ๋อ ไม่สิ ไอ้นี่เยอะกว่า เอ็ม พี ห้า เยอะกว่า แปดสิบ นัด เสียงอะไรครับ เฮ้ย กระสุน ของฟรี ตัวหายตัวเห็น เห็น ให้เราวิ่งไกลจังแฮะ เย้ย ตกใจ โห สะดุ้งเลยเมื่อกี้ ผมใส่หูฟังอะนะ เวลาอัดคลิปมันก็เลยเสียงดังหน่อย คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงดังแบบผมอะ แต่ผมตกใจจริง คือเราเล่นเกมผีมาเยอะนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้หายตกใจสักทีนะ มันเป็นอรรถรส เย้ย อุ้ยตัวเลื่อยมา ล่วงไปซะ ระเบิดไประเบิด เอาระเบิดไปครับ งงไปดิ มันเป็นระเบิดสตันนะ ยู เอ็ม พี สี่ห้า มาครับผม มาครับผม เรียงหน้ากันเข้ามาไอ้น้อง ไม่คณามือพี่หรอกนะ หมดยัง เหลือสี่ตัวสุดท้าย สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ครับผม
Area relatively secure.
ไป
See,
แป๊บเดียวผ่านไปห้าเวฟนะคุณผู้ชม โห แล้วทำไมร้านขายของมันไกลจังอะพี่ อย่างไกลคุณผู้ชม เฮ้ย กระสุน รีโหลดก่อน
Looks bloody impressive, whatever it is.
เฮ้ย เจอนี่ สร้อยทอง เราเอาแม็กเทนไปด้วย มาแล้ว ตอนนี้ปืนเราเพียบเลยนะ มีสามปืนครับ ยังไม่รวมปืนพก ไหนมาดูแม็กเทนดิ นี่ คิดถึงเคาน์เตอร์เลย
Over. Get back to work.
ฝั่งโจรนะ
More Zeds inbound.
ฝั่งโจรจะต้องเล่นแม็กเทน ผมชอบมาก มา ได้ยินเสียงเมื่อกี้ เฮ้ย ตรงนี้มีปืนพกด้วยเหรอ เก็บได้ปะ เก็บได้ด้วย เอาไปขาย ไซเลน ไซเลนเหรอครับ รู้สึกแม็กเทนนี่จะเป็นของสายปืนไฟนะ คือมันยิงออกมาเป็นไฟนี่ไง จริงๆด้วย ผมไม่ค่อยได้เล่น เดี๋ยวไว้ part ไหนจะต้องมาเล่นสายปืนไฟซะหน่อย ไหนไหนไหน โอ้โห เพียบเพียบเลยครับ ไอตัวนี้ตัวหมูนี่นะ ไซเรน โอ้โหเอ้ย พี่เลื่อยใจเย็นนี่ เสียงดัง เสียงดังเหรอครับ หัวขาด ตรงนี้มีนี่ เอาระเบิดไป ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย มันเป็นตัวอะไรไม่รู้แฮะ คือมันเป็น skin แบบรวมผีเอาไว้ทุกชาติด้วยกันประมาณนั้นอะ ขาดผี กระหัง นะ
Head to the indicated pod for resupply.
ผีกระสืออะไรอย่างงี้ไม่มีหรอ ต่างชาติเขาคงไม่รู้จักมั้ง
I saw the way you took down that flesh mound.
ไปเรา ไปซื้อของ
It didn't stand a chance.
แป๊บๆจะเวฟเจ็ดแล้ว
Magnifique.
แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาเล่นกับเราจริงๆนะเนี่ยนะ เตะถุงขยะเล่นเหงา ไม่มีใครมาช่วยเบย มา reload พร้อม เฮ้ยเราได้ปืนพกมาขายไป เราจะอัพปืนอะไรให้มันแรงๆดี เรา ยู เอ็ม พี ดีกว่านะ ยู เอ็ม พี นี่เอาแรงๆหน่อย
Final choice.
มาครับ
Enemies on the scope.
แล้วก็เก็บเงินเอาไว้ มา
Time's up.
ด่านนี้มันมีที่ดีๆอยู่นะเนี่ย ตรงเนี้ยนะ
Dead.
คือมอนมันจะมาได้ทางเดียวนะครับ ตรงเนี้ย มอนมันจะมาได้ทางเดียว เราจะได้เปรียบถ้าเรายืนตรงเนี้ยนะ ยกเว้นจะเจอตัวที่มันยิงได้นะ แม็กเทนมา เนี่ย มันจะเหมือนจุดบอดอะ ก็คือมอนมันจะวิ่งเรียงหน้ามาให้เรายิงนะ ตรงนี้เป็นเทคนิคเล็กน้อย เนี่ย เราแค่ระวังทางเดียวนะครับ ทางอื่นไม่ต้องเลย เอากระสุนหมด เว้นแต่จะเจอตัวที่มันยิงได้นะ ตัวไฟหรือว่าตัวหุ่นยนต์อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเนี่ยดูดิ มันก็วิ่งมาเลย มันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ เราก็ยิงนิ่มเนี่ยพรมานี่เราก็ลงได้ ระเบิดไป ไซเรนมันตีทะลุเกาะเราได้ ตัวอื่นตีไม่ได้ เย้ย ใจเย็นๆ มันเหมือนเป็นปีศาจไอ้เนี่ยนะคุณผู้ชมในน้ำอ่ะ ใช่ปะมันมีครีบด้วยอ่ะ เหมือนพวกผีพายอะไรอย่างเงี้ย พายบลูเบอร์รี่อะไรเงี้ย บ้าคนละพาย ไอหัวฟูมันเซ็ตผมมาด้วยตัวนี้ เฟสพาวมันอึดไง แม็กแม็ก เร็วโอ้ยลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน แม็กเทนครับ ระเบิด stun ยิงหัวมันโอเคล่วง
Come see me. The pod's safely Nicely done.
แม็กเทนยิงซะเกือบกระสุนหมด น้ำหนักมันเบาด้วยนะ เราก็เลยสามารถพกได้หลายปืนนะ ปกติสายอื่นนะพกได้สอง สองปืนอะไรประมาณนี้ แต่สายนี้พกได้สามเลย ยู เอ็ม พี อัพให้เต็มครับ แป๊บแป๊บ นี่ wave แปดแล้วเหรอ
Break time's over.
reload แม็กเทน ก่อน
Get back to work. More Zeds inbound.
นี่เรายิงไอ้นี่ทะลุใช่ไหมเนี่ย อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ นี่มีมัมมี่แบบใหม่ด้วย มัมมี่จักรพรรดินะ ชอบจัง เราไม่ค่อยได้เจอ skin แบบนี้นะ มันก็จะอยู่ไปช่วงหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ reset กลับแบบเดิมนะ อาจจะอยู่สักเดือนสองเดือนหรือเปล่า เฮ้ย ปืนเก็บไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเสียงอะไรตัวอะไรมันร้องไม่รู้อะ ไอตัวเลื่อยนี่แน่เลย เย้ย ระเบิดไป เอ็ม พี ไฟว์ หน่วยสวัสดต้องคู่กับ เอ็ม พี ไฟว์ เฟสพาวมันอึด สตันไปดิ สตันแล้วกาดหน้าอุ้ย เมื่อกี้แล้วโดนอะไรเนี่ย เลือดเหลือหกสิบสี่ ทำไมฮิวนี่ลงไปนอน เดี๋ยวฮิวไม่ทันนี่รู้เรื่อง แม็ก แม็กเทนมา มาครับ พี่อ้วน หัวขาด
Make for the pod and gear up.
ด้วยความรวดเร็ว มา เว็บเก้า เว็บเก้า
Taking down the Scrake comes naturally to you.
เราอัพอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะว่าเต็ม เราขาย เอ็ม พี ไฟว์ แล้วกัน เพื่อที่เราจะได้อัพ แม็ก เทน ต่อ ผมคิดอยู่หรือว่าผมจะซื้อคิดดี ขาย แม็ก เทน ดีกว่านะคุณผู้ชม แล้วซื้อคิด เออ ซื้อเล่นคิดดีกว่า นึกถึง พี บี เลยนะ สมัยก่อน
Go kill some Zeds.
นึกถึงไอ้ด่านห้องสมุดอะ ถือปืนคิดอย่างเงี้ย ไปยิง อย่างมัน ถ้าคุณผู้ชมมีอายุประมาณผมเนี่ยก็จะเข้าใจนะ เกมมันนานแล้วนะ พี บี Point Blank เย้ย มันกรีด มันกรีด มาเลยครับ ไซเลน หัวฟู หัวฟู พี่เลื่อย พี่เลื่อยเหรอครับ เลื่อยเหรอครับ หัวขาด ตัวเฟสพาวมาแล้ว ระเบิดไป สตัน เด้งดึง ยู เอ็ม พี มาครับ ตายซะให้หมด ตายซะให้หมด เรียบร้อย มา คือมันมันมากเลยนะ เพราะว่ากระสุนกระสุนมันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่หลังมาแล้ว อย่าพูดเยอะ สตัน หัวขาด อยู่ไหนกัน ได้ยินแต่เสียง มาครับ ว่าไงมนุษย์ลิง นายเอากะเราหรือเปล่า เอาปืนฟาด
Get to the indicated pod for resupply.
เวฟสิบแล้ว ใกล้จะเจอบอส แล้วนะ
You're staying in one piece.
นี่สรุปเราเล่นอยู่คนเดียวจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ
That's great. Keep it up.
ไม่มีใครเข้ามาช่วยเราเบย มา เรามาซื้ออะไรดี
Glad you made it back. Don't bleed on anything.
เรามาอัพปืนคิดเต็ม เราเล่นคิดกับ ยู เอ็ม พี นี่แหละ จริงๆ ถ้าจะให้ดีที่สุดนะ จะต้องเล่นปืนคิดนะ ครับ
Get back to work.
คู่กับปืนนี่นี่ ปืนที่มันยิงตะปูนะ
More Zeds inbound.
มันจะเอาไว้เจาะเกาะได้ แต่อย่างว่านะ เราเล่นคนเดียวเราไม่ต้องไปเล่นปืนแรงขนาดนั้นก็ได้ เราเล่นเอามัน สตันไป ปิวครับ ปิวครับผม หยิบคิดขึ้นมา ไหน เมื่อกี้เหมือนได้ยินมันไล่หลัง นี่ไง เน้นหัว เน้นหัว ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ตัวไฟนะ จำไม่ได้นะ skin มันเปลี่ยน เอางงครับ ติด stun ชีวิตติด stun stun หน้าสั่นนะจ๊ะโอ้ยโอ้ยโดนอ้วก โดนอ้วก ไซเรนไล่หลัง ไซเรนนี่มันหัวฟูดีจริงๆนะ มันเซ็ตผมมันซะสูงเลย เย้ย เนี่ยหัวมันสูงมาก พี่อ้วน พี่อ้วน พี่อ้วนนี่ไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันเลย คือมัน คือมันอ้วกทีแล้วแบบมองไม่เห็นเลยอะ เอาอีกแล้วไซเรนมา เดี๋ยว reload แป๊บ ปืนคิดนี่มันรัวจริงๆ มา มาให้หมด มันรัวจนแบบกระสุนมันหมด
You have a big battle coming up.
เร็วมาก อะ โอเค
This equipment is an investment.
นี่จะเจอบอสแล้วนะคุณผู้ชมเล่นเร็วมาก เราอัพอะไรไม่ได้แล้ว เต็มหมดแล้วนะครับ เหลือปืนพก ก็อัพไม่ได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ โยนปืนทิ้งก่อน เมื่อกี้ผมเจอปืนพก นี่ไง ด้วยความงกนะ เอามาขาย ไม่ได้เอามาใช้นะ เอามาขาย จะได้เพิ่มห้าสิบ เราจะได้ไปเติมกระสุนได้นะ โอเค ต่อไปก็วิ่งออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเจอบอสแล้ว เราจะต้องใช้พื้นที่หน่อย
More Zeds on the way.
นี่ครับ เราวิ่งมาจุดเดิมนะ เป็นจุดยุทธศาสตร์ของเรา นะ ตรงนี้
Hurry up.
ตรง Happy Pill เนี่ย
Zeds are getting closer.
เป็นยาแห่งความสุขนะ มาบอส บอสได้สุขแน่
Time's up.
Go kill some Zeds.
ไม่ใช่มีความสุขนะบอส สุขอะ สุขแน่ๆ เจอ King Fresh Pound นะ เฮ้ยไม่ค่อยได้เจอเนี่ยตัวเนี้ย แต่ว่ามันค่อนข้างวิ่งเร็ว อยู่ไหน เสียงพี่กังวานมาก มาแล้วมันมาแล้ว เอาตัวลูกก่อน เฮ้ย ต้องค่อยๆสตัน เอ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เราค่อยๆคุยกันพี่ พี่ พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ฮิวก่อน ฮิวก่อน ปืนคิด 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 แต่ตอนนี้ไม่อยากคิดแล้ว ยู เอ็ม พี มา เอาแล้ว แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยว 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 เนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ชอบตรงนี้แหละ คือพอมันจะตายนะ มันก็สร้างเกาะมา ทำไมพี่ทำงั้น แล้วมันไม่ติดสตันด้วยเหรอ โอ้โห มียิงเลเซอร์ด้วย อุลตร้าแมนนี่หว่า นี่ตัวลูกมันใช่ไหม โอเค ใช่ใช่ ตัวลูกมัน เดี๋ยว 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 ถ้าเราเกาะหมดนี่รู้เรื่องเลยนะ เอ้ยเอ้ย มาดิครับ ปิวไปซะ เรียบร้อย ลงไปคุยกับร่างมะม่วงซะ skin ใหม่ นี่เหลือ skin ใหม่ แล้วยังไงครับ ฮะ แล้วยังไง มันคงบอกนะว่าผมตายแล้วพี่อะไรอย่างงี้ โอเค ได้เป็น Halloween ticket มานะคุณผู้ชม ก็คือช่วงนี้เขาจะ drop Halloween ticket เนี่ยนะ เอาไว้เปิด เราจะได้ skin ปืนใหม่ เครื่องตกแต่งใหม่ๆแล้วมั้ง โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ พาเพื่อนๆมาชม skin ใหม่ของพวก zombie มันนะครับ ใครอยากปั๊มเวล อยากเก็บของ อยากซื้อของลดราคานะ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะ Killing Floor สอง นะครับ ครับ ก็สำหรับเกม Killing Floor สอง นะ part นี้ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม ครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ บ๊ายบาย